My grandpa fought in World War Two. He was such a noble dude. I can't even finish school. Missed my mom and left too soon. His dad was a fireman who fought fire so violent. I think I bored my therapist while playing him my violin. Oh my God, that's so insane. Oh my God, that's such a shame. Next to them, my shit don't feel so grand. But I can't help myself from feeling bad. I kind of feel like two things can be said. The world's smallest violin really needs an audience. So if I do not find somebody soon, I blow up into smithereens and feel my tiny symphony. Just let me play my violin for you, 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 you. My grandpa fought in World War Two and he was such a noble dude. Man, I feel like such a fool. I got so much left to prove. All my friends are vaping friends. They're so good at making friends. I'm so scared of caving in.
จำไว้นะลูก ถ้าเมื่อไหร่น้องนิ่งคนอื่นจะวิ่งแซงน้อง เพราะฉะนั้นน้องต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับกำลังใจที่มีให้ก็คือน้องแค่ทำเป็นนักรบที่เข้มแข็ง เพื่อน้องเข้าสู่สนามรบใหม่เท่านั้นเลยค่ะ
ต้องบอกว่าประทับใจในตัวน้องๆมากเลย เพราะว่าน้องๆที่มาเรียนที่นี่มีความตั้งใจมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเรียน onsite หรือออนไลน์นะออนไลน์นี่ตอบไวมากเลยนะคะออพอครูอ่านโจทย์ปุ๊บนี่ส่งคำตอบมาแล้วก็แสดงว่าไม่ว่าน้องๆจะเรียนที่ไหนนะคะถ้าแค่น้องๆมีความตั้งใจเนี่ยนะคะน้องก็จะสามารถทำได้
ทำข้อสอบเก่าเยอะๆ อ่านหนังสือก่อนสักอย่างน้อยสัก สอง เดือนได้ไหมครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป และหมั่นทำข้อสอบเก่าบ่อยๆ เพียงแค่นี้ครูเชื่อว่ามันจะทำให้น้องเพียงพอต่อการได้คะแนนดีๆ ในการสอบรอบนี้ได้ละ
รายวิชานี้ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆ ขอให้ผ่านด่านแรกไปให้ได้ก่อน พื้นฐานแน่น คำนวณดี หลังจากนั้นหนูจะไปได้ไกล หนูทำข้อสอบได้แน่นอน
คนที่ตั้งใจความสำเร็จจะเป็นของน้องๆทุกคนครูตู้อวยพรนะครับ ให้โดยเฉพาะคนที่ตั้งใจ โดยเฉพาะคนที่ทุ่มเท สามารถเก็บคะแนนวิชาชีวะได้ดีที่สุดสมตามความตั้งใจของน้องๆทุกๆคน
แล้วนิยามหนึ่งคำของค่ายนี้ น่าจะเป็นคำว่าสู้แล้วกัน <laughs> เพราะน้องๆทุกคนสู้มากเนาะสู้แบบคือตั้งใจเรียนเรียนทั้งวันอย่างเงี้ยตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นบางคนอาจจะแบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกง่วงรู้สึกล้าอะไรเงี้ยแต่มันเห็นถึงสายตาของความ ฉันจะต้องได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะคำว่าสู้อ่ะมันมันน่าจะได้สำหรับค่ายนี้
I'll blow up into smithereens and spew my tiny symphony.
สู้ๆไปด้วยกันค่ะ เรายังมีเวลาเยอะอยู่ก็ติวไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุด
สู้ๆนะคะ ขอให้ได้คะแนนดีๆค่ะ
So this could be the death of me, or maybe just a better me. Now come in with the timpanis and take a shot of Hennessy. I know I'm